น้องณิรินจัดให้ภาพครอบครัวพ่อแม่ลูก รูปที่รอคอยครอบครัวพร้อมหน้าพ่อแม่ลูกน้องณิรินทำหน้าที่เป็นกาวเชื่อมใจระหว่างพ่อจินและแม่หนิง เป็นภาพที่ทำให้แฟนคลับแห่เข้ามากดไลค์รัวๆ พร้อมทั้งส่งหัวใจเมื่อล่าสุดน้องณิรินลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของพ่อจินและแม่หนิง ได้โพสต์ภาพครอบครัวพร้อมกันทั้งเขียนแคปชั่นว่า ขอบคุณพ่อและแม่ ป้าละริน ลุงและยายรักทุกคนนะคะที่สนับสนุนหนู